ค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ในช่อง YouTube นะคะอ่ะ ช่องนี้นะคะ พี่ก็มาสร้างตัวตนในช่อง YouTube นะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook นะคะ ที่เข้ามากด ติดตาม ให้พี่นิดนะคะ อ่ะนะคะ ขอ หนึ่งพัน คนนะคะ <laughs> ขอ หนึ่งพัน คนแรกนะคะอ่ะเราจะตั้งใจทำคลิปผ่านใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ให้ความรู้ต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของการบริหารเงินเรื่องของซิกจาค่ะ เนื่องจากตัวนี้เคยไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มทำค่ะนะ แล้วก็ปลดล็อกเรื่องสมองไปแล้วนะคะ ด้วยถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะ เรา ได้อยากรู้ด้วยความที่เรานะ ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในด้านการหาเงินมาเยอะมากมาเก่งมาก เคยมีเงินเก็บมากสุดก็ สองหมื่น กว่าบาท แต่ผลสุดท้ายอ่ะ ก็มีคนมา มาเอาเงิน เราก็เอาเงินมาใช้ช่วยเหลือน้องหรือให้ใครไปหมด แต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ เรารู้ว่าเฮ้ยเงินที่เราเก็บเนี่ย เราจะต้องเก็บไว้อะไรบ้างนะคะ เรามารู้กันว่าถ้าวันนี้แหละคุณจะปลดล็อกเรื่องการเก็บเงินมากๆเลยค่ะว่าวันนี้เราต้องหาเงินมาเก็บไว้เพื่ออะไรบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ คือการเก็บเงินนะคะ ไว้เพื่ออนาคตของเราภายภาคหน้าที่ตอนเราเกษียณค่ะนะ สองนะคะ คือการเก็บเงินไว้ลงทุนค่ะ ลงลงทุนอะไรก็ได้ที่มันเงินต่อเงินให้เรามีเงินมากขึ้นนะ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้แนะนำค่ะ คือการขายของออนไลน์ค่ะ ขายตัวไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเจลลี่ไฟเบอร์นะ สบู่พิงเรดี้นะคะ หรือสบู่นาดาค่ะนะ หรือก็ว่ากระเป๋าดักซับก็ได้นะ คุณก็จะมีรายได้จากการกินใช้สินค้าหรือขายเนาะ อ่ะ ลงทุนเท่าไหร่ก็ได้กำไรเท่าตัวอ่ะ คือมันก็คุ้มมาก สอง คือการลงทุนค่ะ อันเพื่ออนาคตอย่างเช่น ซื้อซื้ออย่างเช่นนะ ซื้อฉลากออมสิน หรือทำประกันชีวิตให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัว ประกันนั้นจะช่วยเหลือเราภายในอนาคตเมื่อเราตายไปเนาะ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเรายังไม่ตายนะ ตอนนี้เราต้องขยันหาทางหาเงินนะคะ แล้วก็ รักเงินให้มากๆ แล้วเงินจะไหลมาเทมาหาเราค่ะนะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ รักสุขภาพตัวเองให้มากๆ แล้วทีนี้เงินก็จะไหลมาเทมาค่ะนะคะ ต่อมา เขาเรียกว่าอะไรนะ การเก็บเงินเพื่อการเรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่นิดเนี่ยค่ะ อยากเรียนรู้นะกับครูบาอาจารย์นะ เพื่อจะปลดล็อกเรื่องสมอง แล้วก็อยากจะมีรายได้ที่แบบ ต่อเดือนนะให้มันมากขึ้นนะ คืออยาก คือมีรายได้หลักล้านนั่นเองนั่นเองค่ะนะ คือมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ให้ได้ อยากจะมีใจที่แข็งแกร่งนะคะ อยากจะมีหัวใจเพชร นะคะ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีค่ะนะ คือร่ำรวยนั่นเองค่ะนะ เพื่อจะเลี้ยงดูตัวเองได้แม่ได้ ครอบครัวหรือมีเงินไปตอบแทนบุญคุณญาติพี่น้องนะ บ้านเราที่แบบเขาเคยดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆนะอ่ะ หรือตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเราอะไรประมาณนี้ค่ะนะ ต่อมา คือการเก็บเงินไว้ทำบุญค่ะนะ เก็บเงินไว้ทำบุญส่วนนี้นะเราจะเก็บเงินไว้ทำบุญ ที่วัดแล้วก็ทำบุญให้แม่หลักๆคือเราจะทำบุญให้ให้มารดาของเราก่อนเงินส่วนนี้เนาะเงินทำบุญส่วนให้แม่ด้วยให้ตัวเองด้วยอ่ะสมมุติว่าวันนี้เราเริ่มขายของออนไลน์ใช่ไหมเราตั้งเป้าภายในหนึ่งเดือนเนี้ยเราจะขายได้เท่าไหร่ก็ช่างเราตั้งเป้าแล้วเราทำได้ใช่ไหมเราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งน่ะ ทำบุญให้แม่ก่อน แล้วผลบุญที่ท่านได้รับเงินจากเราเนี่ยจะเป็นบุญกุศลในการเลี้ยงดูแม่มารดาเนี่ยทำให้เราหาเงินหากินขึ้นหาเงินได้เยอะแล้วก็มีเหลือเก็บได้ค่ะนะ จริงๆมันเก็บทั้งหมดหกส่วน นะคะหนึ่งส่วนเพื่ออนาคตส่วนลงทุนปัจจุบันส่วนลงทุนเพื่ออนาคต ส่วนเพื่อใช้จ่ายที่ลืมลืมส่วนนี้ค่ะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ รายจ่ายเยอะเราก็ต้องคิดแล้วล่ะต้องเก็บเงินไว้รายจ่าย เราจะจ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่น มาม่าปลากระป๋อง <laughs> อาชีพมันต้องกินอ่ะนะหรือแม้กระทั่งสบู่ล้างหน้าสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นที่เราต้องใช้อ่ะ หรือแม้กระทั่งกระเป๋าที่เราต้องใช้มันจำเป็นนะอ่ะเหมือนเราซื้อทีนึงอ่ะเราใช้ได้เป็นปีสองปีมันก็คุ้มนะอ่ะเราไม่ต้องไปซื้อแบบซื้อมาอะไรเยอะแยะอะไรประมาณนี้ <laughs> เออซื้อเยอะมันซื้อได้แต่เราก็ต้องแบบ ดูสถานะการเงินของตัวเองด้วยว่าเฮ้ยวันนี้เรา ติดลบการเงินหรือเปล่าถ้าเราไม่ติดลบการเงินอ่ะ เราก็ซื้อเยอะได้ อืมอะไรประมาณนี้ค่ะ เออบอกตัวเองว่าไม่ไม่แล้วต่อไปนี้จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินนะคะบอกตัวเอง เราบอกตัวเองค่ะว่าต่อไปนี้นะคะเราสั่งจิตใต้สำนึกของเรานะคะว่า ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางด้านการเงินฉันหาเงินเก่งฉันเก็บเงินอยู่ ฉันหาเงินเก่งฉันเก็บเงินอยู่ฉันบริหารเงิน สามารถมีเหลือเฟือ มั่งคั่งเรื่องการเงินได้นะคะ พี่เคยไปเรียนรู้กับ คนสำเร็จมาในเรื่องการเก็บเงินเหมือนกันค่ะนะแล้วก็เขาต้องบอกให้เราสั่งเลยนะ เวลาเรา เก็บไว้เงินได้เนี่ยเราบอกว่าใช่โย่ฉันทำได้แล้วเขาบอกให้เราพูดแบบนี้เลยนะ ให้เราดีใจอ่ะเฮ้ยวันนี้เราเก็บเงินได้ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะ มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะไม่ใช่เพื่อใครหรอกค่ะเพื่อครอบครัวเรานี่แหละ นะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายเพื่อตัวเราเองด้วยค่ะนะแม่ๆจะได้อยากจะกินอยากเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปค่ะแล้วเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะในอนาคตค่ะนะเราจะไปมีความสุขด้วยกันนะคะ สวยและรวยมากไปด้วยกันค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดนะคะติดตามกด subscribe เพื่อรับความรู้ดีๆกับพี่นะคะบ๊ายบายนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่ก็อยากจะมีแรงในการทำคลิปต่างๆช่วยเหลือผู้คนต่อไปค่ะ นะ